โคตรสวยโคตรสปอร์ต โตโยต้ายาริส 1.2 สปอร์ต ปี 2022 ราคาเพียง 439,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,600 เท่านั้น ใครที่กำลังมองหาห้ามพลาดคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะพี่ๆ วันนี้ก็มาพบกับซอนญ่าเพชรยนต์นะคะ วันนี้เราอยู่กับเจ้า โตโยต้ายาริส 1.2 สปอร์ต นะคะพี่ๆ โคตรสปอร์ตเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาบอกเลยตัวนี้สวยมาก ราคาเพียง 439,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,600 เท่านั้นนะคะพี่ๆ แล้วก็ไมล์น้อยมากๆนะคะ ตัวนี้เขาเป็นปี 2022 ค่ะพี่ บอกเลยห้ามพลาดมากๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกันทางด้านในและด้านนอกของเจ้าตัวรถคันนี้กันนะคะพี่ๆ มาเรามาเริ่มกันในส่วนของด้านหน้ากันเลยดีกว่านะคะพี่ๆ ในส่วนของด้านหน้านะคะพี่ๆ ไฟหน้าไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะคะ เป็นไงคะพี่ๆ ใหม่กริบมากๆ ไม่เหลืองไม่มีรอยแตกนะคะพี่ๆ กระจังหน้าโครเมียมตัดด้วยสีดำนะคะ กันชนหน้าสีขาวตัดด้วยสีดำเช่นกันนะคะ โคตรสวยเลย ทะเบียนได้ไปแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ ขอไข่ดอชฎา 9085 กรุงเทพมหานคร มาค่ะพี่ๆ เราจะพาพี่ๆเดินชมกันนะคะ ให้ดูไฟอีกด้านหนึ่ง เป็นไงคะพี่ๆ โคตรเฉี่ยวโคตรสวย รอยต่อของรถนะคะ แนบชิดสนิทกันแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ ในส่วนของล้อและยางและแม็กนะคะ แม็กเดิมโรงงานสีทูโทนพร้อมดิสเบรกหน้าหลังนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูกันในส่วนของด้านใน เป็นไงคะ โช้คเดิมโรงงานมีรอยมาร์กแบบนี้นะคะ โป่งซุ้มล้อเป็นสันเหลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะพี่ๆคะ มาเรามาดูกันในส่วนของ กระจกกันบ้างดีกว่า กระจกหน้าเดิมโรงงานนะ อย่างนี้เลยนะคะ มีโลโก้โตโยต้าให้แบบนี้เลยนะคะ กระจกมองข้างพับเก็บอัตโนมัติมีไฟเลี้ยวในตัวนะพี่ๆคะ กระจกมองข้างเนี่ยเขาจะเป็นสีดำตัดกับตัวรถ ในส่วนของฝั่งประตูนะคะ จะมีกันสาดมาให้แบบนี้นะคะ สีดำตัดกับตัวรถนะคะ มือจับสีเดียวกับตัวรถ โลโก้โตโยต้าเป็นไงคะ เดิมโรงงานไม่ผ่านการโดนชนพลิกคว่ำนะคะพี่ๆ มาเรามาดูกันในส่วนของด้านในรถกันบ้างดีกว่า โอ้โห ในส่วนของด้านในรถเป็นไงคะพี่ๆ โคตรสปอร์ตสีดำด้านแบบนี้เลยนะพี่ๆค่ะ ในส่วนของเบาะก็เป็นเบาะทรงสปอร์ตแบบนี้เหมือนกันนะคะ เบาะหนังสีดำนะพี่ๆค่ะ ตัดด้วยตะเข็บสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะคะ เรามาดูกันในส่วนของโครงสร้างกันบ้างดีกว่านะคะพี่ๆ โอ้ยต้องขออภัยนะคะ เขาแนบชิดสนิทมาให้นะพี่ๆค่ะ เรามาดูกันในส่วนของเสา B กันก็ได้นะคะพี่ๆ ในส่วนของเสา B นี่เลย เป็นไงคะ ไม่มีเบี้ยวหรือโดนแงะนะคะพี่ๆ ใหม่กริบมากๆนะคะ แผ่นเพลทยังอยู่ให้แบบนี้เลยอ่ะซูมกันให้ดูใกล้ๆแบบนี้เลยว่าเขาโคตรใหม่จริงๆนะคะพี่ๆค่ะ มาเรามาดูขอย้อนมาในส่วนของเสา A ให้ดูน็อตของเสา A กันบ้างดีกว่า เป็นไงคะพี่ๆ ใหม่ๆไปเลยนะคะ มาดูกันในฝั่ง แผงประตูคนนั่งนะคะ เป็นสีดำแบบนี้นะคะ พี่ๆ ตัดด้วยตะเข็บสีน้ำเงินแบบเดียวกับเบาะเลยนะคะ พี่ๆค่ะ มีช่องให้ใส่น้ำใส่สัมภาระมีลำโพงมาให้แบบนี้เลยนะพี่ๆ มาค่ะ เราไปดูกันในส่วนของด้านหลังคนนั่งกันบ้างดีกว่านะคะ พี่ๆค่ะ ในส่วนของด้านหลังคนนั่งก็ นี่เลยนะคะพี่ๆ ถึงเขาจะคันเล็กแต่บอกเลยว่าภายในกว้างมากๆนะคะ เป็นเบาะหนังทั้งคันอย่างที่บอกนะคะพี่ๆ อุ้ยต้องขอโทษนะคะพี่ๆ กล้องมันแอบไม่โฟกัสไปนิดนึง เป็นไงคะพี่ๆ ใหม่มากๆเลยใช่ไหมอ่ะนี่มาดูในส่วนของแผงประตูกันบ้างดีกว่า อย่างที่บอกนะคะ เป็นสีดำแบบนี้นะพี่ๆค่ะ ให้ดูกระจกกันอีกรอบ เดิมโรงงานติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยไม่ร้อนแน่นอนนะคะพี่ๆค่ะ รอยต่อของกันชนหลังก็แนบชิดสนิทกันแบบนี้เลยนะพี่ๆ แม็ก two-tone ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ดิสเบรกหน้าหลังโคตรใหม่นะพี่ๆค่ะ เรามาดูกันในส่วนของด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ ในส่วนของด้านหลังเป็นไฟท้าย LED นะคะพี่ๆ กันชนหลังก็จะตัดด้วยสีดำมาให้แบบนี้โลโก้โตโยต้าโครเมียมนะคะ ทะเบียนได้ไปแบบนี้เลยนะคะ 3ขอไข่ดอชดา9085 กรุงเทพมหานครนะคะพี่ๆคะ แล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนมาให้แบบนี้เลยนะพี่ ตัวนี้เขาจะเป็นตัว 5 ประตูมาให้นะคะ มาเดี๋ยวเราจะพาพี่ๆไปดูกันในส่วนของช่องเก็บสัมภาระ ลืมบอกเขามีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ พี่ๆปลอดภัยหายห่วงแน่นอน เรามาเปิดกันก่อนดีกว่า ใหม่กริบที่มากๆเลยนะคะ มาเรามาดูกันในส่วนของโครงสร้างกันก่อน น็อตยังคงเดิมโรงงานอย่างที่บอกว่าคันนี้เขาใหม่จริงๆนะคะพี่ๆปี 2022 แถมไมล์น้อยนะคะพี่ๆค่ะ ไมล์เพียงแค่ 23,000 เท่านั้น เราให้ดูน็อตกันก่อนนะ น็อตเดิมๆโรงงาน ไม่มีเบี้ยวนะคะพี่ๆค่ะ นี่เลยสปอตเม็ดอาร์คยังอยู่ครบแบบนี้โคตรกริบเลยนะพี่ ไม่ผ่านการชนแน่นอนเพราะใหม่มากๆ นี่เลยสปอตเม็ดอาร์คยังอยู่ให้แบบนี้เลยนะคะ น็อตเดิมโรงงานแน่นอนรับประกันเลยนะคะพี่ๆค่ะ มีที่ปิดตรงให้ตรงนี้ด้วยนะคะพี่ๆ สามารถดึงขึ้นได้นะพี่ๆค่ะภาย ยางมาให้นะคะ มาดูกันในส่วนของยางอะไหล่กันบ้างดีกว่านะคะต้องขอโทษด้วยนะคะพี่ๆพอดีคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เดี๋ยวเราจะนำมาใส่ให้นะคะ เป็นไงคะพี่ๆวัสดุยังมีแอบหุ้มถุงพลาสติกอยู่เลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าคันนี้เขาเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะพี่ๆและถ้าพี่ๆคนไหนสนใจเราจะนำมาใส่ให้ครบๆเลยนะพี่ๆค่ะ มาค่ะเราไปดูกันในส่วนของฝั่งคนขวาด้านคนขับกันบ้างดีกว่านะคะ ให้ดูเลยนี่โลโก้โตโยต้าอย่างที่บอกนะคะพี่ๆค่ะ มีกันสาดสีดำเหมือนกันนะคะพี่ๆตัดกับตัวรถนะ ให้ดูกันเลยว่าเบาะไม่มีขาดนะคะพี่ๆไม่มีแทบจะไม่มีรอยอะไรเลย เพราะว่าคันนี้มันใหม่มากๆจริงๆนะพี่ๆในส่วนของแผงประตูนะคะพี่ๆมีช่องใส่ของให้แบบนี้เหมือนกันนะคะพี่ๆค่ะ มาเรามาดูกันในส่วนของฝั่งคนขับกันบ้างดีกว่าค่ะ ในส่วนของฝั่งคนขับก็นี่เลยค่ะ แผงประตูจะเหมือนกันทั้ง4บานสีดำแบบนี้นะคะพี่ๆก็จะมีตัวปรับปิดกระจก มองข้างนะคะพี่ๆค่ะแล้วก็เปิดปิดล็อกนะคะ กระจกระบบไฟฟ้า4บานออโต้1บานฝั่งคนขับมาให้แบบนี้กันเลยนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะพี่ๆค่ะ ให้ดูกันด้านในแบบนี้เลยนะคะพี่ๆมันโคตรสวยโคตรสปอร์ตจริงๆนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้นะพี่ๆอยากให้ดูมากๆเลยว่าของจริงโคตรใหม่เช่นกันนะพี่ๆมีช่องวางแก้วให้อีก2ช่องแบบนี้ มันแอบมืดไปนิดหนึ่งนะคะพี่ๆมีช่องเสียบ USB ให้แบบนี้เข้าไปอีกแล้วก็ช่องเก็บของนะคะพี่ๆค่ะ มาดูกันในส่วนของด้านบนกันบ้างดีกว่า โอ้โหพี่บอกเลยโคตรจะมือหนึ่งนะ สติกเกอร์ยังอยู่ครบใหม่ๆแบบนี้เลยนะพี่ๆค่ะ ข้างบนสีดำแบบนี้ไฟเปิดปิดได้นะพี่ๆ โคตรใหม่ไม่มีรอยเจิมไม่มีแทบจะไม่มีรอยขีดข่วนเลยก็ว่าได้ค่ะพี่ๆ เหมือนได้มือหนึ่งไปเลยนะคันนี้แล้วผ่อนเพียงแค่เริ่มต้น 7,600 เท่านั้นนะพี่ๆค่ะ ราคา ซื้อเพียงแค่ 439,000 บาทพี่ได้ไปเลยนะคะพี่ยาริส 1.2 สปอร์ตคันนี้นะพี่คะโคตรคุ้มมากๆ มาค่ะพี่ๆเดี๋ยวขออนุญาตออกจากรถแล้วพาพี่ๆไปดูกันในส่วนของห้องเครื่องของเจ้าตัวนี้กันนะคะพี่ๆค่ะ เรามาดูกันในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะคะพี่ๆมันใหม่ มากๆเลยค่ะพี่ๆโคตรจะคุ้มนะพี่ๆ ตัว ห้องเครื่องตัวนี้นะคะพี่ๆเป็น VVTiE นะคะพี่ๆค่ะ มาดูที่ Spot Med Art กันบ้างนะพี่ๆค่ะเป็นไง อยู่ครบแบบนี้ไม่มีเบี้ยวนะคะ ในส่วนของตัวน็อตนี่กลมสวยไม่มีเบี้ยว เป็นยังไงคะไฟแท้ไฟเดิมโรงงานนะคะพี่ๆค่ะเราให้พี่ๆดูกันแบบนี้เลยนะ ตัวนงตัวน็อตยังอยู่ใหม่ๆ ไม่มีขันแงะใดๆทั้งสิ้น รูกลมสวยสปอตเม็ดอาร์คฝั่งนี้ก็ยังอยู่ครบแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะแบตมาให้ใหม่ๆเลยนะสติกเกอร์เป็นไงคะพี่ๆยังอยู่ครบ ไม่มีรอยคราบน้ำมันนะคะพี่ๆอ่ะ ซูมไกลๆให้ดูแบบนี้จะได้เห็นกันหมดเลยนะคะ มาดูกันในส่วนของฝาโปร่งกันบ้างดีกว่า ในส่วนของฝาโปร่งนะคะพี่ๆรูระบายอากาศของฝาโปร่งก็ยังรูกลมสวยแบบนี้เลยนะพี่ๆค่ะ เราให้ดูซูมกันให้ดูไปก่อนเรื่อยๆ ในส่วนของสติกเกอร์ฝาโปร่งก็ยังอยู่สวยๆครบๆเดิมๆแบบนี้แผ่นฉนวนความร้อนเป็นไงคะพี่ๆยังกับไม่เคยผ่านการใช้งานมาเลยนะพี่ๆใหม่กริบแบบนี้ไม่มีรอยเส้นขีดขาดใดๆเลยนะคะ ยังใช้งานได้อีกเยอะและคุ้มมากๆค่ะ บอกเลยคันที่ได้คันนี้ไปนะคะพี่ๆโคตรคุ้ม ราคาถูกผ่อนถูกแถมไม่น้อยนะคะ ราคาเขาเพียง 439,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,600 เลขไมล์เพียงแค่ 23,000 เท่านั้นนะคะพี่ๆ ใครที่สนใจบอกเลยนะ มันคุ้มมาก และสำหรับใครที่อยากเข้ามาดูตัวรถก็สามารถเข้ามาได้ที่เสรีไทย 68 แยก 1 เพชรยนต์นะคะพี่ๆ สาขา เขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะพี่ๆ หรือใครที่สนใจอยากโทร ก็สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆ ที่เบอร์ 095 995 7348 นะคะสำหรับวันนี้ซอนญ่าขอลาไปก่อนนะคะพี่ๆ สวัสดีค่ะ